คือภาพของการข้ามแม่น้ำแม่แจ่มนะ แต่เรามาเยี่ยมหมู่บ้านศพแม่รวม ศพแม่ผาปูนะ เขาสร้างสำนักสงฆ์อยู่อีกฟากหนึ่งนะ ซึ่งขณะนี้ลำน้ำแม่แจ่มได้นอง พวกเรายากที่จะข้ามต้องอาศัยชาวบ้านนะวันนี้เอา ข้าวของผลไม้ขนม มาแจกจ่าย ตั้งใจว่าจะ มาจำวัดที่นี่สักคืนหนึ่งแต่ พวกเรายังไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้ไหมเนาะเพราะว่าน้ำลึกพอสมควรนะ แต่ถ้าชาวบ้านคงไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ของเราเนี่ยดูลำน้ำ น้ำจะสกปรกหน่อยหนึ่งเพราะว่าน้ำจะขุ่นนะ ไหลจากขุนน้ำที่อยู่บ้านหนองแดง ตำบลบ้านจานลงมาสู่ เขตแม่แจ่มนะอันนี้คือเขตอำเภอแม่แจ่มเป็นลำน้ำ ที่กว้างพอสมควรเราไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ เออคิดว่าเรา ไม่สามารถเอารถไปได้นะ นี่ก็คือสภาพหมู่บ้านนะของชาวบ้าน เนี่ยเรามาเห็นพระเรายืน อยู่ตรงนี้นะเนี่ยไม่รู้ว่าน้ำมันจะเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลง นี่ก็คือความ ลำบากนะ ฝนไม่ตกก็ร้อนชาวบ้านต้องทำไร่ทำนาฝนตกมาก็น้ำท่วมลักษณะอย่างนี้นะ ก็ลำบากแก่การคมนาคม